สวัสดีครับ วันนี้ครูจะมาสอนวิชาดนตรี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ครูชื่อครูเสือนะครับ วันนี้จะมาสอนเรื่องสีสันของเสียง พร้อมที่จะเรียนกันแล้วยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปลุยกันเลย มาครับ สีสันของเสียง จากภาพให้นักเรียนดู เด็กๆเห็นอะไรในรูปนี้หรือเปล่าครับ ในรูปเนี่ยครับ เป็นรูปหูฟัง มีตัวโน้ตด้วย มีสีสันหลากสีไหมครับ มีหลายสีเลย เด็กๆเคยระบายสีไหมครับ ถ้าเคยระบายจะรู้ว่าภาพแต่ละภาพเนี่ยระบายสีไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ เช่นเดียวกันเวลาที่นักแต่งเพลงแต่งเพลงขึ้นมา เมื่อถูกนำมาบรรเลงในวงดนตรี ก็จะฟังดูแตกต่างกันใช่ไหมครับ จึงเรียกว่าสีสันของเสียงนั่นเองใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สีสันของเสียง หมายถึงคุณสมบัติของเสียงที่เกิดจากเครื่องดนตรี หรือเสียงขับร้องของมนุษย์ ซึ่งมีลักษณะเฉพาะและแตกต่างกันออกไป สีสันของเสียงแบ่งได้กี่ประเภทครับ นักเรียนรู้ไหมครับ ถ้ายังไม่รู้ดูดีๆนะครับ แบ่งได้ 2 ประเภท 1 เสียงมนุษย์ 2 เสียงเครื่องดนตรี เดี๋ยวครูจะมาสอนเสียงมนุษย์ก่อนนะครับ เสียงมนุษย์เกิดจากลักษณะที่มีความแตกต่างกันออกไป เช่น เสียงผู้หญิงจะมีเสียงสูงแหลม เสียงผู้ชายจะมีเสียงทุ้มต่ำ ส่วนเด็กจะมีเสียงเล็กแหลมเป็นต้น ลักษณะของเสียงมีความแตกต่างกัน ก็จะทำให้สีสันของเสียงต่างกันตามไปด้วย ในทางดนตรีสามารถแบ่งเสียงมนุษย์ออกเป็น 4 ประเภท เดี๋ยวเรามาดูประเภทที่ 1 กันเลยนะครับ 1 เสียงสูงของผู้หญิงเรียกว่าอะไร โซปราโนนะครับ 2 เสียงต่ำของผู้หญิงเรียกว่าอะไร อัลโตนะครับ 3 เสียงสูงของผู้ชายเรียกว่าอะไร เทเนอร์ 4 เสียงต่ำของผู้ชายเรียกว่าเบสผู้หญิงก็จะเสียงสูงแหลม ผู้ชายก็เสียงทุ้มต่ำ เด็กเล็ก ผู้หญิงก็จะเสียงเล็กแหลมใช่ไหมครับ เรามาดู สีสัน ของเสียงเครื่องดนตรีกันบ้างครับ สีสันเครื่องดนตรี เกิดจากลักษณะเฉพาะที่ได้จากเสียงที่บรรเลงโดยเครื่องดนตรีชนิดต่างๆ ซึ่งแตกต่างกันออกไปแม้ในระดับเสียงเดียวกัน เมื่อใช้เครื่องดนตรีต่างชนิดกันบรรเลง ก็จะให้อารมณ์ต่างกัน จากภาพให้นักเรียนดูนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ฟลุตกับขลุ่ยเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่าเหมือนกันใช่ไหมครับ ลักษณะเสียงที่ได้ออกมาก็จะมีความคล้ายคลึงกันใช่ไหมครับ ว่าเป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่า มาดูเครื่องดนตรีทางขวามือนะครับ เปียโนกับระนาดทุ้ม เมื่อบรรเลงด้วยกันลักษณะเสียงก็จะแตกต่างกันเลย เพราะว่าระนาดทุ้มมันเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีใช่ไหมครับ ส่วนเปียโนเนี่ยจะให้เสียงที่สูงแหลมมีหลายเสียง ก็จะเรียกว่าเป็นสีสันเนี่ยนะครับ เพราะว่าพอมาบรรเลงรวมกันแล้วก็ เสียงก็จะแตกต่างกันครับ เดี๋ยวครูมีคลิปตัวอย่างเสียง สีสันทางดนตรีมาให้นักเรียนฟังนะครับ
When we swing across the plain, thunder rumbers on high, lightning flashes moves to grain, bursting fires were flying. Buttering was thou in blessing?
เป็นไงบ้างครับ นักเรียนได้ฟังคลิปแล้วได้เห็นแล้วยังครับว่าสีสัน ของเครื่องดนตรีเนี่ยเป็นอย่างไร ในคลิปนี้ก็จะมีเครื่องดนตรี ไวโอลิน มีคีย์บอร์ด มีดับเบิลเบสนะครับ เมื่อมาบรรเลงรวมกันแล้วก็จะให้ลักษณะเสียงที่แตกต่างกันออกไป และมีสีสัน เป็นไงบ้างครับไพเราะไหมครับไพเราะครับ แล้วก็เมื่อมีนักร้องเข้ามา นักร้องก็จะมีหลายคน แต่ละคนก็จะให้เสียงที่แตกต่างกันใช่ไหมครับ เขาจึงเรียกว่าสีสันของมนุษย์ ไปดูกันเลยครับ ไปกันต่อ มาถึงการฟังเสียงลักษณะต่างๆ เสียงสูง เสียงต่ำ นักเรียนเคยได้ยินไหม มีเสียงอะไรบ้าง เสียงดัง เสียงเบา เสียงยาว เสียงสั้น เดี๋ยวมาดูเสียงสูง เสียงต่ำกันเลยครับ เสียงสูง เสียงต่ำ เกิดจากจำนวนรอบหรือความเร็วในการสั่นสะเทือนของแหล่งกำเนิดเสียง ในการสั่นสะเทือนมากจะทำให้เกิดเสียงสูง และจำนวนรอบในการสั่นสะเทือนน้อยจะทำให้เกิดเสียงต่ำ อย่างเช่นเสียงสูง แปนแปลน แปนแปลน เสียงช้างร้อง จำนวนรอบในการสั่นสะเทือนมากจะทำให้เกิดเสียงสูง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ จำนวนรอบจะถี่ เสียงสูงก็มีอะไรบ้างครับ เสียงม้าร้องได้ไหมครับ ฮิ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  เสียงสูงเหมือนกัน มาดูเสียงต่ำ เสียงกบ อบอบ อบอบ จำนวนรอบในการสั่นสะเทือนน้อย จะทำให้เสียงต่ำ มาถึงเสียงดังและเสียงเบา เสียงดังและเสียงเบาเกิดขึ้นจากความแตกต่างของปริมาณของเสียง มากน้อยของ ช่วงความกว้างหรือความแคบของคลื่นเสียง ช่วงความกว้างของเสียงมากจะทำให้เกิดเสียงดัง ช่วงความกว้างของเสียงน้อยก็จะทำให้เกิดเสียงเบา เดี๋ยวไปดูภาพประกอบครับ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เสียงดัง เช่น เสียงฟ้าผ่าเปรี้ยง ช่วงความกว้างของเสียงเห็นไหมครับ จะสูง เสียงดัง เสียงดังก็เสียงฟ้าผ่า เสียงพลุ เสียงระเบิด มาถึงเสียงเบา เสียงดีดนิ้ว ช่วงความกว้างของเสียงเป็นยังไงบ้างครับ ก็จะน้อยลงผิดกันเลยใช่ไหมครับกับเสียงดัง เสียงเบาก็เสียงกระซิบ กระซิบคุยกัน อะไรพวกนี้นะครับ มาถึงเสียงยาว เสียงสั้น เสียงยาว เสียงสั้น เกิดจากการสั่นสะเทือนในระดับที่ไม่เท่ากัน ทำให้เกิดความยาวสั้นของเสียงและจังหวะดนตรี โดยจะใช้ตัวโน้ตและตัวหยุดเป็นสัญลักษณ์บอกความยาวสั้นของเสียง เช่นโน้ตตัวกลม โน้ตตัวขาว เป็นต้น มาดูเสียงยาว เสียงยาวเช่นเสียงอะไร เสียงระฆัง เสียงไก่ขันได้ไหม ไก่ขันเอกเอกเอกยาวไหมครับ ยาว มาดูเสียงสั้น เสียงสั้นก็เสียงหวูดรถไฟปูน เสียงลูกไก่ได้ไหมครับ จิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บ สั้นเหมือนกัน มาถึงแบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกหัดให้นักเรียนทำลงในสมุด 1. สีสันของเสียงหมายถึงอะไร 2. ยกตัวอย่างเสียงสูงเสียงต่ำมาอย่างละ2ข้อ 3. ยกตัวอย่างเสียงดังเสียงเบามาอย่างละ2ข้อ 4. เสียงของมนุษย์ แบ่งออกเป็นกี่ประเภท ทำลงในสมุดนะครับ ส่งครูเปิดเทอมนะครับ เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่คาบหน้านะครับ สวัสดีครับ